วันคืนล่วงไปล่วงไป มาวันแรกวันที่สองอาจจะรู้สึกว่าเวลา ผ่านช้า พอถึงวันที่สามที่สี่เริ่มรู้สึกว่าเวลามันผ่านเร็ว ความรู้สึกต่อเวลา เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ท่านก็พยายาม สำนึกเห็นคุณค่า ของเวลา ทุกนาทีทุกวินาที ให้จิตใจของเรา เป็นบุญเป็นกุศลจิตใจของเรามีสติ มีสัมปชัญญะ มีความเพียรพยายาม ไม่มากที่สุด อันมาปฏิบัติ ในกรอบของ ศีลแปด คือการถืออุโบสถศีล พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่าเป็นบุญมหาศาล ที่เป็นบุญมหาศาลนั้นมี เหตุผลหลายประการ แต่ข้อหนึ่งก็คือว่า ผู้ที่มีจิตใจ บริสุทธิ์ แล้ว ย่อมถือศีลแปดเป็น เรื่องธรรมดา การแสดงออกทางกายทางวาจา จะปราศจากการ เบียดเบียน ผู้อื่น จะเดินไปโดยความ บริสุทธิ์สะอาดในทุก ด้าน ดังนั้นการ ถือศีลแปดก็คือการ เลี้ยงแบบพระอรหันต์ เป็นการ เจริญตามรอยของพระอรหันต์ ปฏิบัติโดยการ ความอดทน โดยการฝืน ความรู้สึกบางประการ เพื่อให้ใช้ชีวิตอย่างน้อยใน ทางกายวาจา ให้เป็นชีวิตที่ บริสุทธิ์ ผุดผ่อง ส่วนทางด้านจิตใจ ปัญญาเราก็มีความ เพียรพยายาม ที่จะดำรงสติ ซึ่งเป็นเงื่อนไขของการรับผิดชอบชีวิตของตน เราจะเรียนรู้ ความจริงของชีวิตเป็นประสบการณ์ตรง สติเป็นเงื่อนไข เหมือนกับสติ นำเรา เข้าไปในห้องเรียน เราจะได้เรียนรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็เพราะมีสติ เพราะมีความรู้ตัว การฝึก อานาปานสติก็ตามมรณสติก็ตามอสุภกรรมฐานก็ตาม เมตตาภาวนาก็ตาม มันก็เป็นการ ฝึกให้ จิตใจมีคุณธรรม เป็นการพัฒนาสิ่งดีงาม อยู่ในใจเรา และเป็นการทำให้จิตใจ สามารถ เห็น สิ่งต่างๆอยู่ในใจซึ่งบางสิ่งบางอย่างอาจจะเคยเก็บกดเอาไว้ บางสิ่งบางอย่างแค่ กลบเกลื่อนเอาไว้ บางสิ่งบางอย่าง สักแต่ว่ามองไม่เห็นเพราะ เคยชินมากเกินไปจนกระทั่งชินชา ไม่ได้ ประทับใจไม่ได้ซาบซึ้ง ไม่รู้สึกอะไรเพราะเป็นเรื่องธรรมดาเกินไป นั้นจิตใจที่มีสติ จิตใจที่มีสัมปชัญญะมีความเพียร มีจิตใจที่มีความสดชื่น จิตใจที่มีสติไม่มีคำว่า ซ้ำซาก จำเจ เพราะความสดชื่น เป็นคุณสมบัติ ของจิตใจที่ อยู่ในปัจจุบัน จิตใจที่จำเจ ซ้ำซาก เบื่อหน่าย จิตใจที่ชอบเทียบ กับอดีต หรือว่าเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือสิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็น แต่พอเรา ฝึกตนให้อยู่กับสิ่งที่มีอยู่ เรียนรู้จากสิ่งที่มีอยู่ค่อย ลดในส่วนที่เป็นอกุศลค่อยเพิ่มในสิ่งที่เป็นกุศล จิตใจมีกำลัง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสไว้ว่า อริยมรรค มีองค์แปดมีอันเดียว หมายความว่า พระพุทธองค์ สั่งสอนพระสาวก ตั้งแต่ระดับ ปุถุชนไปถึงระดับพระอริย ชน พระองค์ก็สอนอริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธองค์ตรัสสอนชาวบ้าน ฆราวาส ท่านก็สอนอริยมรรคมีองค์แปด มันอริยมรรคอันเดียว อริยมรรคนั้นประกอบด้วย การพัฒนาพฤติกรรมกายวาจา เรียกว่าเป็นอธิศีลสิกขา การพัฒนาจิตใจ เรียกว่าเป็น สำเนียงของสมาธิ แล้วก็มีการพัฒนาทางด้านปัญญา พร้อมๆกัน การทำความเพียรทั้งจิตใจการนั่งสมาธิการเดินจงกรม เป็นสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ กับทุกหน้า ในพระไตรปิฎก ในพระสูตร ต้องกล่าวถึงเรื่องนี้ พระองค์ สั่งสอนพระสงฆ์ ว่า 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ให้เดินนั่งสมาธิเดินจงกรม 4 ทุ่มถึงตี 2เวลาพักผ่อน ตี 2ถึง 6 โมงเช้าเวลาทำความเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรม โน่นต้นไม้โน่นเรือนว่าง โน่นที่สงบ ให้พวกเธอไปนั่งสมาธิกัน จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนในภายหลังว่าเสียเวลาเปล่าๆ ดังนั้นการที่เราให้เวลา กับการนั่งสมาธิการเดินจงกรมคือเป็นการปฏิบัติถูกต้องตรงตามพระพุทธประสงค์ อย่าง 100% เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจว่าเรามีโอกาสเช่นนี้ แต่นั้นจะสงบมากสงบน้อยมีปัญหามากมีปัญหาน้อยไม่เป็นประเด็น มันอยู่ที่ว่าเรามีความเสียสละมีความเพียรพยายาม มีความจริงใจ ที่จะบูชา คุณพระศรีรัตนตรัย ด้วยการ เพียรพยายาม ละสิ่งที่เป็นอกุศลบำเพ็ญสิ่งที่เป็นกุศล ชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ เรายังไม่ต้องไปกล่าวถึงผล แค่การกระทำแค่ความพยายาม สมควรแก่การยกย่อง อย่างมากอยู่แล้ว จิตใจเผลอ ฟุ้งซ่าน ง่วงรู้ตัวดึงกลับมาตั้งต้นใหม่ นั่นคือการ บูชา พระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้า ทรงพอใจที่สุด ทุกครั้งที่รู้ตัวว่าเผลอ รู้ตัวว่าหลง ตั้งต้นใหม่นั่นคือความ ตื่นปรากฏขึ้นในจิตใจแล้ว กำลังเพลินอยู่กับ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ปล่อยวางกลับมาอยู่กับลมหายใจ ก็เป็นการเจริญเนกขัมมบารมี เป็นการออกจากกาม ออกจากสิ่ง เลวไหลไร้แก่นสารสาระ มาสู่สิ่งที่มีแก่นมีสารมีสาระ เป็นความเจริญของจิตใจ เป็นความเจริญของชีวิต การกระทำ ของเราจึงน่าภาคภูมิใจว่า เรากำลังเจริญตามรอยของ พระพุทธเจ้ากำลังเจริญตามรอยของ พระอริยเจ้าทั้งหลาย เรียกว่าเป็นเกียรติแก่เรา เป็นโชคของเรา เป็นโอกาสของเรา